รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะสวัสดีสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านกับรายการส่องธรรมเราคงอยู่กันแบบนี้ตลอดไปค่ะถึงแม้วันเวลาจะผ่านมา15 ปีแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องราวดีๆของส่องธรรมยังคงนำเสนออย่างต่อเนื่องต้องติดตามกันค่ะ
ท่านผู้ชมคะ บัณฑิตกล่าวว่าผู้ใดสร้างพระพุทธเจ้าจะเป็นองค์เล็กเท่าต้นคาก็ดีใหญ่กว่าต้นคาก็ดีผู้นั้นจะได้เป็นพรหมเป็นอินทร์หมื่นชาติแสนชาติถ้าเป็นมนุษย์จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิหมื่นชาติแสนชาติจะไม่เป็นผู้ตกต่ำเลยตราบจนกว่าเข้าสู่นิพพาน การสร้างพระเปรียบได้กับธนาคารบุญซึ่งจะเกิดบุญกุศลกับผู้ที่มีส่วนในการสร้างโดยบุญกุศลนั้นจะเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีผู้มากราบไหว้สักการะบูชาเท่ากับจำนวนคนและจำนวนครั้งและในวันนี้รายการของเรายังคงนำท่านผู้ชมมาติดตามข่าวสารงานบุญใหญ่ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารอำเภอเมืองสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงครามเป็นสถานลานบุญที่ทางจังหวัดสมุทรสงครามและวัดเพชรสมุทรวรวิหารได้ดำเนินการจัดสร้างองค์หลวงพ่อบ้านแหลมองค์จำลององค์ใหญ่ที่สุดขนาดความสูง 12.30 เมตรฉลองครบรอบ 123 ปีจังหวัดสมุทรสงครามโดยจะประดิษฐานไว้ให้เป็นที่สักการะบูชาแก่พุทธศาสนิกชนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสมุทรสงครามโดยได้กำหนดวาระการเททองหล่อองค์หลวงพ่อไว้3วาระด้วยกันคือวาระที่1วันอังคารที่ 4 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาได้ดำเนินการเททองหล่อส่วนพระเศียรขององค์หลวงพ่อซึ่งดำเนินการไปแล้วมีพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากโดยได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์วาระที่2ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 9 กรกฎาคม 2567 เวลา 13:59 น.จะทำการเททองหล่อส่วนพระอุระพระหัตถ์และพระบาทขององค์หลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์และวาระที่3วันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม 2567 เวลา 15:49 น.จะเททองหล่อส่วนพระเพลาพระชงพระบาทและพระหัตถ์ขององค์หลวงพ่อ สำหรับการดำเนินงานในวาระที่ 2 ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 9 กรกฎาคม 2567 ที่จะถึงนี้จะเป็นการเททองหล่อส่วนพระอุระ พระหัตถ์และพระบาทขององค์หลวงพ่อโดยได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร มาเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ซึ่งมีกำหนดการดังนี้เวลา 12:19 น.ประกอบพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์เวลา 13:09 น.พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน 10 รูป เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เวลา 13:59 น.เจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีเป็นองค์ประธานประกอบพิธีเททอง ในการนี้จังหวัดสมุทรสงครามและวัดเพชรสมุทรวรวิหารจึงขอเชิญชวนศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้มาร่วมบุญเพื่อช่วยกันสืบทอดและจรรโลงพระพุทธศาสนาให้มั่นคงถาวรสืบไป รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน เป็นวันที่ เรียกว่ามหามงคลอีกวันหนึ่งของวัดเพชรสมุทรวรวิหาร นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสมุทรวชิรโสภณ หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15ร่วมกับจังหวัดสมุทรสงครามนำโดย นายสิริศักดิ์สิริมังคลาผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการ ก็ได้มาพร้อมกันณมณฑลพิธีลานอเนกประสงค์วัดเพชรสมุทรวรวิหารแห่งนี้ เพื่อจะ ประกอบพิธีเททองหล่อ หลวงพ่อบ้านแหลม ซึ่งมีความสูง 12 เมตร 30 เซนวาระที่ 2 จะเป็นการหล่อในวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ในเดือนหน้า และวาระที่ 3 จะเป็นการหล่อในวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เพราะฉะนั้นเมื่อหล่อครบ 3 วาระแล้ว ประกอบองค์หลวงพ่อบ้านแหลมเป็นที่สวยงามแล้ว ก็จะนำไปประดิษฐาน ซึ่งอยู่บริเวณหัวเกาะวัดใหญ่ที่อยู่ ตรงกลางแม่น้ำแม่กลอง จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม และพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ก็จะเพิ่มแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรสงคราม จะได้ปกปักรักษาพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงคราม และหลวงพ่อก็จะได้ประทานพรในสิ่งที่ประชาชนหรือพี่น้องในจังหวัดสมุทรสงครามนี้ได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมบริจาคทรัพย์ในการสร้างหลวงพ่อวัดบ้านแหลมในคราวครั้งนี้ ซึ่งน้ำหนักของหลวงพ่อนั้น ก็ต้องใช้ทองเหลืองถึง 20 ตันประมาณ 20,000 โล ก็ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยอานุภาพในคุณพระพุทธเจ้าอานุภาพในคุณพระธรรมอานุภาพในคุณพระสงฆ์บารมีธรรมในองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมบารมีธรรมในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและบารมีธรรมในบิดามารดาปู่ย่าตายายของผู้ที่อยู่ในมหาสมาคมแห่งนี้ได้ร่วมบริจาคทรัพย์ต่างๆเพื่อที่จะหลอมรวมหลวงพ่อบ้านแหลมให้สวยงามหลังจากเสร็จสิ้นในวาระที่3แห่งนี้ ขออานุภาพเหล่านั้นจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลปัจจัยให้คุณโยมและครอบครัวปราศจากโรคาพาธคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองประกอบสัมมาชีพใดก็ขอให้พบแต่ความสำเร็จสำเร็จสำเร็จสมมโนรสจงทุกประการเทอญขออนุโมทนา
สวัสดีครับ ผมศิริศักดิ์สิริมังคลาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามครับ ขออนุญาตได้กราบเรียนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างหลวงพ่อบ้านแหลมองค์จำลององค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ครั้งนี้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากนะฮะทางภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคสื่อมวลชน ภาควิชาการ ภาค ผู้นำทางศาสนา แล้วก็ภาคประชาสังคมนะครับ เราได้ประชุมหารือร่วมกันแล้วเราได้พิจารณาเห็นว่า เราควรที่จะมีการ ประดิษฐาน นะครับ หลวงพ่อบ้านแหลมองค์ใหญ่ขึ้นที่บริเวณวัดใหญ่นะครับ สาเหตุที่เราเลือกวัดใหญ่เนี่ยก็เนื่องจากว่า วัดใหญ่กับวัดเพชรสมุทรวรวิหารเนี่ยมีเรื่องราวความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อบ้านแหลมด้วยเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันนะฮะประกอบกับการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยได้มีการก่อสร้างสะพานแขวนข้ามคลองแม่กลองนะครับ ซึ่งก็จะแล้วเสร็จในประมาณปลายปี 2567 นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ ได้มีการสร้างสะพานแขวนแล้วนะครับบริเวณเขื่อนวัดเพชรเองก็ตามเนี่ยฮะก็จะมีโครงการป้องกันน้ำท่วม จังหวัดสมุทรสงครามเมืองในเขตเทศบาลนะก็จะมีการสร้างเขื่อนเนี่ยเชื่อมโยงไปถึงบริเวณที่จะมีการก่อสะพานข้ามคลองแม่กลองแห่งนี้เพราะฉะนั้นการที่เมื่อสะพานข้ามคลองแม่กลองแห่งนี้แล้วเสร็จเนี่ยผู้คนที่มาเยือนสมุทรสงครามนะครับ โดยเฉพาะอย่างนี้ตอนนี้มีพี่น้องประชาชนที่เดินทางเข้ามาที่บริเวณตลาดร่มหุบมานมัสการหลวงพ่อบ้านแหลมในโบสถ์ที่วัดเพชรสมุทรแห่งนี้นะครับ เมื่อได้เดินออกไปที่บริเวณเขื่อน ก็จะสามารถเชื่อมโยงเส้นทางที่เดินจากเขื่อนเพื่อไปข้ามสะพานแม่กลองนะพอข้ามสะพานแม่กลองเสร็จแล้วก็จะไปข้ามลงที่บริเวณวัดใหญ่พอดีนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราประดิษฐานหลวงพ่อองค์หลวงพ่อบ้านแหลมองค์ใหญ่ไว้ที่บริเวณวัดใหญ่แห่งนี้เนี่ยก็จะทำให้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะครับ เป็นสิริมงคลให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน แล้วก็เป็นสิริมงคลให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามทุกคนด้วย หลวงพ่อแหลมองค์ใหญ่องค์นี้นะครับ เราได้หารือร่วมกันแล้วก็เราใช้ความสูงที่ 12 เมตร 30 สาเหตุที่ใช้คำว่า 12 เมตร 30 นี้ก็เนื่องจากว่าปีนี้นะฮะ 2567 เนี่ยเป็นปีที่จังหวัดสมุทรสงครามเรามีอายุครบ 123 ปีพอดี เพราะนั้นการประดิษฐานหลวงพ่อพระแหลมก็เลยใช้ความสูงที่ 2 เมตร 30 อันนี้ไม่รวมฐานของหลวงพ่อนะครับฐานขององค์หลวงพ่อเนี่ยนอกจากจะเป็นอาคารที่สูงประมาณ 8 เมตรแล้ว ก็จะมีฐานขององค์ท่านที่เป็นทองเหลืองนะครับหล่อในพร้อมกันในคราวเดียวกันเนี่ย สูงประมาณ 4 เมตร ก็ความสูงทั้งสิ้นประมาณตึก 8 ชั้นนะครับถ้าเทียบจากขนาดตึกก็สูงประมาณ 24 เมตรนะครับสำหรับการหล่อในวาระแรกวันที่ 4 มิถุนายนก็จะเป็นการหล่อบริเวณพระเศียรของหลวงพ่อแล้วก็ ส่วนที่จะเป็นพระเกศนะครับ ส่วนในวาระที่2เนี่ยเราจะหล่อในวันที่ 9 กรกฎาคมนะแต่ส่วนวันที่9เนี่ยจะเป็นการหล่อในส่วนของพระอุระแล้วก็บาทแล้วก็พระหัตถ์ของท่าน แล้วก็หลังจากนั้นในวาระที่3เนี่ยเราจะไปหล่อจนครบสัดส่วนทั้งหมดในวันที่ 4 สิงหาคมนะครับรวมไปตั้งแต่ส่วนที่ใต้แขนลงไปนะฮะ ช่วงเอวลงไปจนกระทั่งถึงฐานของท่าน ก็จะแล้วเสร็จในประมาณเดือนสิงหาคมฮะเป็น3วาระด้วยกันในการหล่อหลวงพ่อวัดแหลมนะก็เชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสก็ได้มาร่วมทำบุญณบริเวณลานธรรมวัดเพชรสมุทรแห่งนี้ซึ่งจะมีอีก2วาระนอกจากวันนี้แล้วจะมีอีก2วาระคือวันที่ 9 กรกฎาคมแล้วก็วันที่ 4 สิงหาคมครับ
รายการส่องธรรมประจำวันนี้นั้นหมดเวลาลงแล้วค่ะ เราจะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ และอย่าลืมค่ะติดตามรับชมย้อนหลังผ่านช่องทางที่เราขึ้นไว้ในขณะนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะ เรายังคงมีเรื่องราวดีๆ และพบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ